สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาบุกหลังครัวแม่ค้าคนสวยพี่น้องจ๋า หัวหยุ่งหัวหยองอยู่ บ่ทันล้างหน้าล้างตาตั้งแต่ตื่นมา ทั้งวิ่งขายของพร้อมวิ่งทำออเดอร์ วิ่งทำเค้ก ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลห่อข้าวสากมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มขนม เพิ่นเลยเฮ็ดขนมสารพัดสิ่งสารพัดอย่างนั่นแหละ ของตักบาตรพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ่ฮู้ว่ามีคนเหมาหมดหรือยัง นางเปิดจองไว้ตั้งแต่มื้อวานพุ้นเด้ เมื่อคืนนางก็เฮ็ดเบิดคืน บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่ได้ออกฮอดไปกินข้าวซ้ำ ทั้งออเดอร์เค้ก ทั้งออเดอร์หยังของเพิ่นเนาะ นางทำเอง เฮ็ดเอง แล้วก็ขายเองนะพี่น้องจ๋า แต่นางก็ยังบ่รวยอยู่ ยังจนคือเก่า <laughs> ยังเป็นหนี้เหมือนเดิม การขายของ การลงทุน ลงทุนไปเรื่อย ได้เงินมาก็ไปลงทุนต่อ ได้เงินมาแล้วก็ไปลงทุนต่อ จักกำไรอยู่ไสล่ะ กำไรก็อยู่นำของแหละ ยิ่งซื้อของหลายลงหลายแฮ่งกะเปลืองงบหลายเนาะ อันนี้จะมีออเดอร์ ก่อนนางสิเฮ็ดนางเปิดจองไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ โพสต์ลงไป มีคนจองจองจอง นางสิได้กำหนดถืกว่ามีคนจองหลายบ่ แล้วสิเฮ็ดเผื่อหลายบ่ ถ้าเฮ็ดหลายเกินมันสิขายบ่ออกเนาะ มันสิกลายเป็นของเก่า เพราะว่าส่วนใหญ่พวกเค้กพวกหยังนางอาศัยแบบจองไว้เด้ นางสิบ่เฮ็ดไว้ เพราะอาศัยมันใหม่ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าขนมของนางเนี่ยบ่ได้ใส่สารกันบูด มันสิเก็บไว้บ่ดนเนาะ มันบ่เกิน 4-5 มื้อเด้ เห็นบ่พวกขนมปังฟาร์มเฮาส์พวกเนี้ย คันหมดอายุแล้วก็ขึ้นเชื้อราเลยเนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารกันบูด ทำสดๆ ใหม่ๆ นะจ๊ะ ชิ้นละ 5 บาท 5 บาทจ้า คันไปส่งก็ชิ้นละ 7 บาท 3 ชิ้น 20 นะจ๊ะ นี่ ลูกเกดหรือว่าช็อกโกแลตเนี่ย
ช็อกโกแลต
อันนี้จะเป็นเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตนะจ๊ะ คันมาซื้อกับที่ละชิ้นละ 5 บาท คันไปส่งละชิ้นละ 7 บาท 3 ชิ้น 20 เอาเป็นชุดก็ได้ ถ้าไปส่งต้องรับงบ 50 บาท 60 บาท ยัน 100 ขึ้นไปนะจ๊ะ ชิ้นเดียวไม่ส่งนะจ๊ะ 7 บาทเนี่ย ไม่คุ้มค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันก็ลิตรละ 50 บาทแล้ว
อันนี้อร่อยเด้อค่ะ แซ่บ
คือบ่มีแบบ ทำเป็นไส้ลูกเกดมั่ง
ลูกเกดเบิด แล้วก็มีแอล
แต่ว่ารอบที่แล้วนางเฮ็ดไปเกือบ 100 ชุดเบิดเด้
รอบนี้ 200
และนางก็กลับมาเฮ็ดอีกกลางคืนอีก
รอบนี้ 250
เป็น 100 ชุดหมดเนาะ รอบนั้นนะบ่เกือบ 200 ชุดหมด
นี่แอล
แต่ว่ารอบนี้นางทำมาแล้ว มื้อคืนเนี่ย เบิดคืนเนี่ย ได้ 200 ชุด เพราะว่าตู้อบของนางน่ะมันอบได้แค่บ่กี่ชิ้น เทื่อละ
เทื่อละ 40
เทื่อละ 40 ชิ้นเนาะ สงสัยสิได้ออกตู้อบใหม่แหละ
อุ้ย ไฟบ่พอเด้อ ไฟบ่ถึง
ไฟตกอีก
นี่ อันนี้แอลมอนด์
อัลมอนด์บ่นี่ อ๋อ มีอัลมอนด์ด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชม
เพราะว่าแอลมอนด์มันแพงเด้อ
นี่มีอัลมอนด์ห้าชิ้นเล็กๆ นะจ๊ะ เพราะของมันแพงจ้า เพราะนางขายชิ้นละ 5 บาทเนาะ
แม่น
เออ ต้นทุนก็แพง ค่ะ สารพัดอย่างเนาะ
ว่าน่ากินนะ
แพ็กเกจของนางนี่คือเหมาะกับการทำตักบาตรพรุ่งนี้นะจ๊ะ
อันนี้เราเฮ็ดเองเด้อทุกคน
ผีที่ได้รับไปก็ภูมิใจนะจ๊ะ เพราะว่าทำบุญให้บรรพบุรุษ อุ้ย อันนี้แพ็กเกจแบบไหน แบบกล่อง
แม่น ถุงเบิดก็เลยเอาฉุกเฉิน
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบแพ็กเกจกล่องนี่ก็สวยไปอีกแบบนะจ๊ะ
20 บาทเลย
ก็ชิ้นละ 7 บาท 7 บาท สามก้อน 20 สามชิ้น 20 นะจ๊ะ
อันนี้เขาเอาแล้วจ้า
อันนี้คนจองนะจ๊ะ นี่มีชื่อเรียบร้อยพี่น้อง พี่จ๋า อันนี้ก็ของพี่จ๋า ป๊าด ของพี่จ๋าคือหลายแท้ อันนี้ของบ่าวหมีเด้อนี่ เออ เพราะบ่าวหมีสั่ง 100 บาท 100 บาทได้จักอันนี่ฮะ
20
20 ชิ้นนะจ๊ะ บ่าวหมีก็สิเอาไปทำบุญตักบาตรไปถวายพระนะจ๊ะ
อันนี้ของ
ไปแบ่งๆ
เพิ่นสามอัน
อันนี้สร้อย คนจองแล้ว อันนี้เขาจองหมดแล้วบ่นี่
จองแล้ว จองแล้ว
จองหมดแล้ว จองหมดแล้ว จองหมดแล้วจ้า ยังเหลือแต่แค่นี้
อันนี้ก็เขาเอาแล้ว
ยังเหลือแต่แค่นี้บ่นี่
แม่น
สรุปแล้วเหลือแค่นี้เด้อพี่น้องที่บ่ทันได้จอง
ปานว่าเขาสั่งให้ลงไปส่ง แต่ว่าเฮา
มันไกล บ่ต้องไปส่งดอก
เขาสั่ง
บ่คุ้มค่าน้ำมัน
เฮาก็เลยบ่ได้
คันไปส่งไกลปานนั้นนะ เป็น 2 กิโล 3 กิโล พี่น้อง ทางก็เปื้อน ดีบ่ดีไปแสลกแหกโค้งแถวนั้นอีก
120 บ่ได้โค้ง
เออ 3 กิโลก็ยังสิให้ไปส่ง สั่งแค่ 120 บาท
อยู่บ้านเจตุ้ย
เนาะ ต้องมารับเองนะจ๊ะ ถ้าไกลปานนั้น ถ้าบริเวณบ้าน ในบ้านหรือว่าบ้านใกล้ๆติดกันนี่ก็ได้อยู่ เออ 10 ชิ้น 20 ชิ้นก็ส่งอยู่เนาะ ถ้าในบ้านเจ้าของนี่ 5 ชิ้น 10 ชิ้นก็ส่งอยู่ แต่ว่าไกล 3-4 กิโลสิมาให้ส่ง 20 บาท เออ อันสั่งแค่ 100 กว่าบาทนี่บ่ส่งนะจ๊ะ เหลือแค่นี้จ้า แต่ว่ามัน
จองได้นะคะ
หลุดจองเพราะว่ามันไกลบ่ไปส่ง คันมาเอานะมาเอาได้ เหลือแค่นี้ อันนี้จองแล้ว
คันเหลือเขาก็สิลงใส่
อันนี้จอง จอง จองหมดแล้วนะจ๊ะ บ่ได้อบเพิ่มมานี่
บ่
นางทำรอบเดียวหมดนะจ๊ะ บ่มีการทำเพิ่ม หมดคือหมดเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลเนาะ ครั้งที่แล้วนางเฮ็ดไปเกือบ 200 ชิ้นหมดนะจ๊ะ แต่ว่ารอบนี้
ว่าหันน่ะบ่พอ
200 ชิ้น หมดไปแล้ว ยังเหลืออยู่บ่พอฮอด 20 ห่อเนี่ย เหลือแค่เนี้ย ติดจองหมดแล้ว ของบ่มีสั่งไว้ 100 นี่เด้ ถุงนี่เนาะ จะไปตักบาตรพรุ่งนี้ หังก็มาแต่หาเห็ดพี่น้อง นี่ 100 นะจ๊ะ นางก็หัวหมุนอยู่ ยังต้มมันไข่มุกอยู่ ขายของเหมือนเดิม บ่ได้ออกไปห่อข้าวบ่เนี่ย เออ บ่ มื้อนี้ห่อข้าวต้มขนมเนาะ มื้อนี้ไปหาเห็ดได้หลายๆ เลยแสง เขาบ่ไปหา
โอ้ เขาคาเวียก
เต็มกระต่าไผกระต่ามัน
อยากไป แต่เขามีออเดอร์เค้กต่อ โอ้
นางก็ว่างจากขายของก็เข้ามาเฮ็ดเค้ก เออ เห็นลูกค้ามาซื้อของซื้อน้ำซื้อขนมก็ออกไปขาย ว่างจากลูกค้าแล้วก็เข้ามาซื้อ
โอ้ย จุดตี
มา 2 นางมีทำเค้กวันเกิดด้วยนะจ๊ะ ต้องรับจองไว้ก่อน 1 วัน สิมาสั่งมื้อนี้ เอามื้อนี้บ่ได้ นางบ่เฮ็ดให้ ไปซื้อหม่องอื่นโลด
ว่านี่ว่าสิเฮ็ดซ้ำห้องตู้ไว้ เฮ็ดออกไปคราวเดียว เบิด เดี๋ยวบ่ได้ห้อง บ่ได้เอ่ย
เค้กน้อยนะ บ่ได้เฮ็ดบ่
เค้กน้อยเบิดแล้ว ยังบ่ได้เฮ็ด
นางไม่ว่าง แค่นี้ก็หัวหมุนเบิดคืน บ่ได้นอนพี่น้อง บ่ได้กินฮอดข้าว มื้อนี้บ่ได้ออกนาบ่
จังว่า
ยังบ่ทันได้ออกนา ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้อง 10 โมงแล้วนี่ นางก็ยังจัดของจัดแจงอยู่ ปังๆ นะจ๊ะ จองหมดแล้วจ้า เนาะ มีไส้ช็อกโกแลต อัลมอนด์
พร้อมส่งจ้า
พร้อมส่งนะจ๊ะ อันที่เห็นน่ะก็คือไปส่งเองเด้ คันไกล 3-4 กิโลน่ะบ่ต้องสั่งนะจ๊ะ แค่ 100 บาทน่ะ ถ้า 400-500 อาจสิส่งอยู่ มันไกลพี่น้อง และทางบ้านเฮาน่ะ ฝนมันตกซุมื้อ เมื่อคืนก็ฝนตก ทางมันเปื้อนแล้วมันบ่คุ้มดอก มันแบบ อีกอย่างนางบ่มีคนส่งให้ ต้องไปส่งเอง มันไกลแล้วนางผัดขายของ ถ้าส่งแถวใกล้ๆ นางก็ฝากร้านนำแถวนี้แล้วก็นางก็ไปส่งแป๊บเดียวเนาะ 5 นาที 10 นาที แต่ว่าคันไกลแล้วมันก็ยากไปเบิดนะ บ่มีคนส่งให้พร้อม ทางก็เละตุ้มเปะ ก็บ่ได้ดูถูกเงินดอกพี่น้อง 100 200 ก็ดี แต่ว่ามันไกลเกินเนาะ คันทางในเมืองน่ะคืออยู่ อันนี้เละตุ้มเปะ จัดของเตรียมส่งลูกค้าจ้า เมื่อคืนนางบ่ได้ออกกินฮอดข้าว ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนางนะจ๊ะ อันนี้ก็รอบสองเนาะ รอบที่แล้วนะห่อข้าวประดับดิน บ่พอกันพี่น้อง เบิดก่อน เพราะนางอันตอนนั้นนางบ่ได้เปิดจอง นางเฮ็ดไว้แล้ว ทีนี้มีคนจองเกินแล้วมาเฮ็ดอีกรอบสองเนาะ ก็หมด นางก็เลยปิดจอง มื้อนี้นางก็เปิดจองแต่เมื่อวานเนี่ย แล้วก็เฮ็ดเผื่อไว้อยู่ แต่เหลือหน่อยเดียว ที่เหลือจองหมดแล้วนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ต้องจองไว้เนาะ
จำออเดอร์
ของสดๆ ใหม่ๆ จากร้านสาวแสงจันทร์
ไม่ใส่สารกันบูดนะจ๊ะ สดค่ะ
ใส่แต่สารฟอร์มาลีนจ้า บ่าวหมีก็เข้ามาเอาขนมที่สั่งไว้เนาะ อันนี้ไผจองไว้ซะเนี่ย เขาจองไว้แล้วนะจ๊ะ ดีโด้จอก ของตักบุญทำบาตร ใส่บาตรพรุ่งนี้ เนี่ยพี่น้อง นางก็ขายน้ำแน่ น้ำส้งน้ำปั่น ขายขนม ขายบัตรเติมเงิน เวลาว่างนางก็วิ่งเข้าไปทำเค้ก ตอนนี้ของในตู้นางก็แทบสิบ่เหลือหยังแล้วเด้ มีแต่ของติดจองไว้ เพราะว่าเค้กถ้าอยากได้ต้องจองไว้ 1 วัน อันนี้ก็คนจองไว้แล้วเหรอ จองไว้แล้วนะจ๊ะ แต่ยังบ่ทันได้เขียนชื่อ นางสิเฮ็ดอีกอยู่ เพราะว่ามันมีคนจองไว้อีก เขาจองไว้อีกจักปอนด์ เขาจองไว้อีก 2 ปอนด์นะจ๊ะ ก้อนละ 200 พี่น้องจ๋า นี่นางทำเองนะจ๊ะ สดๆ ใหม่ๆ ฝีมือนางก็เริ่มงามขึ้นแล้วจ้า นี่ เฮ็ดตามแบบพร้อมเด้ ผู้ใดมีแบบให้เฮ็ด ปอนด์ละ 200 บาท รับทำเค้ก 500 1,100 1,500 นางรับทำ ถ้าเกินหั้นนางเฮ็ดบ่ได้ สิเฮ็ดเค้กแต่งงานห้าชั้นหกชั้นนางเฮ็ดบ่ได้นะจ๊ะ นางได้แค่นี้ ตู้นางโล่ง เพราะว่าเค้กน้อยก็เบิด เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ตกเนาะ ทางมันก็เลยเละตุ้มเป๊ะ เขามาเอาขนม มื้อนี้ก็มืดฝนเบิดมื้อ บรรยากาศดี ข้าวเขาเจ้าอันนี่พี่น้อง ข้าวเขาเจ้าออกกันเด้ นี่ ข้าวออกแล้ว เบิ่งแน่ เป็นข้าวดอมันออกก่อนเนี่ย ข้าวออกเบิดแล้ว บรรยากาศทุ่งนา บ่าวออยเขาก็มาแต่เกือหมู เนี่ย ข้าวเขาเจ้าออกเบิดแล้วเนี่ย เนาะ นี่ สองข้างทาง แต่ว่าข้าวนาบ่าวหมียังบ่ทันออกเด้ ทางบ้านนอก ทางชนบทก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แถวนี้ก็เป็นเดิ่นเลี้ยงงัว พ่อใหญ่สร้างนั่งเลี้ยงงัวอยู่นะ เนาะ แล้วมาเลี้ยงงัว นี่ข้าวแถวนี้ก็เริ่มออกแล้ว หางกะซี่ อีกเดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวได้บาดนี้ นี่ข้าวลุงเลินกำลังออกคือกันเนาะ บ้านสวนบ่าวหมี เบิ่งแหน่ ทางเข้าบ้านก็เลยตุ้มเปะ ลุงเลินลาวมาถมไว้ ลุงเลินฮะก็สิไปเลี้ยงงัว ทางเข้าบ้านบ่าวหมีดูเอา แต่ละมื้อแทบสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องจ๋า พากันเป็นบ้าไปหาเห็ดมาก็ 8 โมงกว่า บ่าวหมีนะ กินข้าวเช้าพุ้นล่ะ 10 โมง 11 โมงแต่ละมื้อ ยาก็บ่ได้กินเนาะ เพราะว่ายามันกินหลังอาหารตอนเช้า มันเลยเวลาไปแล้ว แต่ละมื้อบ่ได้อยู่บ่ได้กิน อันนี้สาวเอื้อยลาวเอามาให้ของสาววัน เพิ่นซื้อของมาขายแล้วทีนี้ มีเอฟซีเพิ่นซื้อให้ของสาววันเพิ่นนะจ๊ะ แต่บ่มีสิกิน อันนี้เป็นมันเหลืองนะพี่น้อง มันเหลืองเนาะ ลำไยก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ พอดีเลย เอาไว้ตักบาตรพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพระใหญ่ บุญห่อข้าวสากพี่น้อง มีทั้งมัน มีทั้งเงาะ แตงสุก แตงโม จนว่า 10 โมงแม่น้องเมยหังก็กินข้าว เห็ดนี่เพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านล้าง เพิ่นสิขาย มีคนเขาจองไว้แล้วเนาะ ของบ่มีนะให้สาวเอื้อยแล้วเอาเมือใส่อันพาข้าวถวายพระพรุ่งนี้นะจ๊ะ เอาเมือนึ่ง เมือแกงเนาะ ของบ่มีก็ได้หลายอยู่ ผลไม้ มื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อวันจ่ายเด้อพี่น้อง มื้อห่อข้าวต้มขนม พอมื้ออื่นก็ห่อบุญห่อข้าวสาก ทำบุญให้บรรพบุรุษ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มันเป็นประเพณีพี่น้องจ๋าเนาะ มื้อนี้ก็เตรียมข้าวต้มขนม เพิ่นสิห่อขนม ห่อข้าวต้มมัด ห่อขนมเทียน ยังนึ่งถั่วเหลืองอยู่มื้อนี้ ผลหมากรากไม้ หัวเผือกหัวมัน มีเห็ด มีปู มีปลา มีกบ มีเขียด มีทุกอย่าง คือเอามารวมพรุ่งนี้ เฮ็ดห่อข้าว ทำให้บรรพบุรุษเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่บ่มีก็สิไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ สายแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี สิเพลอีกแล้ว อย่าบอกนะสิไปหาเห็ดอีก มันบ่ได้ไปดอก บ่ว่าง แต่พรุ่งนี้งดนะจ๊ะ ลำไยน่ะคือใหญ่แท้ ขอซิมเด้อจักหน่วย เบาหวานคือสิบ่ขึ้นดอก เดี๋ยวสิขอผ่าแตงโมก่อนพี่น้อง สวัสดิ์เรากินบ่เบิดดอก แบ่งแหน่เด้อจักลูก ผ่าหน่วยใดล่ะ แตงโมซุมื้อนี่ก็แพงเด้ FC เพิ่นซื้อให้นะจ๊ะ อุ้ยแดง อุ้ยสุกคักอีหลี แต่ว่าแตงโมหน้าฝนเขามันบ่ค่อยหวาน ปาด คือกรอบคักแท้ มันเบ่งน้ำหน้าฝน ฝนตก ว้าว แดงคักอีหลีพี่น้องจ๋า บ่ฮู้ว่ามันหวานบ่ เดี๋ยวสิผ่าทางขวาง คือเป็นตาแซ่บแท้ ฝนก็ตกอยู่แยะๆ สิแฮงก็บ่แฮง พอได้ปลาลงโต่ง แบ่งปลาให้ซะเอื้อย ห้าหกโต อุ้ย สุกคักพี่น้อง แตงโม เดี๋ยวสิซีมเบิ่งมันหวานบ่ ขออนุญาตกินนะจ๊ะ อยากจืดบ่ค่อยหวานปานใด